เอาล่ะกลับมารีวิวกันต่อนะฮะ ปืนต่อมาในคลิป video นี้นะฮะ SC2010 นะไรเฟิลจู่โจมโลกลืมนะ SC 2010 ในซีรีส์นี้ก็ดูที่สเปคก่อนเลยนะฮะว่ามันเหมือนเดิมนะไม่มีอะไรเปลี่ยนไปนะก็คือ power 30 มันแรงกว่า ARC 2 หน่วยนะฮะกระสุน 45 นัดเท่ากับ ARC Series นะฮะ สำหรับปืนกระบอกนี้จะเป็นอย่างไรนะฮะต้องไปดู เอาละในเรื่องของฉายานะลืมบอกไปฉายาก็จะเป็น ลั่นสี่เหมือนเดิมนะครับ ส่วนไอเทมก็ที่รู้กันอยู่แล้ว โอ้เสียงเดี๋ยว
ทำไมมันโดนกดยับเลยว่าทีมจะแพ้อยู่แล้วเนี่ย
นะเดี๋ยวนะเดี๋ยวนะเออฮะนี่กูมาละโอ้โห
เอ๊ะแปลกๆนะ อ๋อ
โอ้
ชัดเจนเล
โหพระเจ้านี่มันพรสวรรค์
ย
นี่มันโอ้พระเจ้าพรสวรรค์ล้วนๆไอเด็กเหี้ยกับชาติมาเกิด โอ้โห โอ้พระเจ้าจอร์จ
ตะเลิก
ล่วงไปล่วงไปกูยิงไอเด็กเฮียได้แล้วเมื่อกี้ตัวอ้วนปุ๊กมาเชียร์ไอชิบหาย อือหือ อือหือ อ๋อมันเป็นอย่างนี้เอง ระเบิดไปได้ปึ้ม
ว่าละทีมโดนกดยับเลย
บึ้ม โอ้ โหตูดแตกโอ้โหระเบิดลาก่อน
อ้าว
<laughs> ลูกเมื่อกี้หลบไม่พ้นอยู่แล้วนะฮะ อือหือ อือหืออือหือ แต่ลายปืนสวยดีชอบ เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย ใครให้มาปาระเบิดฮะใครให้มาปาระเบิด
อ้าว
เฮ้ย ไอเด็กเชี่ยมีหน้าด้านยืนอยู่อย่างเงี้ยฮะ โอ้โห หาห้องใหม่เลย เบื่อละ ตืด refresh กดปุ่มสดชื่นนะฮะเพื่อให้เซิร์ฟมันว่างสดชื่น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 ไอ้ซ่า
ต่อด้วย
หาเซิร์ฟใหม่ ได้ละเซิร์ฟเดิม
อัดคลิปปะเนี่ย
อัดแล้ว
อัดต่อเนื่องทำไมอ่ะ
จะหนุกไอ้จ๋า ไอ้จ๋าวะปิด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 
เนี่ยเด็กมันถึงได้ด่าหนูเนี่ย
ด่าอะไรเด็กๆชอบจะตาย
เด็กๆมันชอบด่าว่าหนูเงียน
มันเป็น point of marketing มันเป็นจุดขาย
เด็กเว้น ใครด่ากูด่ากลับเดี๋ยวกูไปคอมเมนต์ด่ากลับเลยจ้ะ
หนึ่งเวน ว่าไอ้ก็บอกว่าอย่าด่าหนูหนูโลกสวย
จะด่าหนูดิหนูเป็นคนสวยสวยสัตว์รัสเซียด้วย
ไอ้ นี่มาห้องนี้เซิร์ฟ16ห้อง25เซิร์ฟ16ห้อง 25
เฮ้ย พี่ตะกุล
ตำรวจด้วย อ้าวชิบหายตำรวจมีคนออกพอดีเลยเหมือนเห็นแววมีคนออก เอาละ นะฮะ SC 2010โอ้โหคุณภาพรู้กันอยู่นะฮะโอ้โหอุ้ยตกใจเอ้าชิบหายนั่นเพื่อนกูแล้วกูยิงเพื่อนทำไม เล็งรอตรงนี้จังหวะนี้ปั๊บปั๊บปั๊บโอ้โหเจ็บเจ็บเจ็บมุมนี้ปึ๊บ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 ยิงรอเลยยิงรอปึ๊บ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 โอ้โหตายหาโอ้โห sniper โอ้อย่าเสี่ยงอย่าเสี่ยง
อ่ะ มันขึ้นไปแล้วไป
เฮ้ยเดี๋ยว โอเคโอเคผมรออยู่ผมรออยู่ ตายหาแล้วกูเอ้ยได้อยู่ได้อยู่ เฮ้ย sniper เด้งกู ยิงไม่ตาย คงจะเจ็บมากแล้วแหละนะฮะ sniper ตัวนี้ โอเคครับกลับมาล้างแค้นนะฮะคุณผู้ชม โอ้เจ้า มีแค้นต้องชำระโอ้โห sniper ตัวเดิมยิงกู KFC อร่อยล้ำเลิศ
อุ้ย
ว่าแล้วเอารถออกไปซื้อ KFC กินดีกว่านี่มั้ย
คืออะไรนะ
ซื้อ KFC กิน อยากกินไก่ทอด
โอ้
เขาอยากกินไก่ ไม่จ๋าอยากกินไก่ เขาอยากกินไก่โอ้ยโอ้ยอยู่บนหัวกู มาไงเนี่ยมึงมาไงเนี่ย ไหนตาเอ๋ ตาเอ๋ เรื่องอะไรเตง
เฮ้ยลืมเลยเชี่ย
สวัสดีเตงโอ้โห sniper ยิงเพื่อน เอ้ยล่วงไปสิเฮ้ยยะมุมนี้ ออกกันทำไมออกกันทำไมออกกันทำไม triple kill triple kill อ้าวชิบหายเพื่อนกูโดดลงไปแล้ว เอ้ย มันลงเฮ้ยโอ้โหโอ้โหโอ้โหจังหวะนี้ดิมี่ขึ้นไปสองตัว
อ้า
เอาให้ได้สองตัวสองตัว
เขาจะโดนฟัน
เอ้ยลาดเพื่อนจังหวะนี้นะฮะ โอ้โห reload ครับจังหวะนี้หามุมฮะมันแอบเข้ามาข้างในแล้ว เช็คมุมดีๆฮะเจอตัวแล้ว ยังไงยังไงยังไง โอ้โหลูกซองมึงกล้าลูกซองไปยิง100 เมตรกับกูเลยเหรอ จะมากเกินไปแล้วลูกซอง โอ้โห ยิงย้ำๆฮะเบิ้ลกระสุนย้ำๆครับ โอ้โหโอ้โห ล่วงไปล่วงเป็นน้ำยิงเป็นน้ำเลยบอกให้
โอ้ย
sniper ส่องทำไมไม่เอาไม่ส่องไม่ส่องเขาเขินเขาเขินอย่าเขินโอ้ยมาไงเนี่ยโอ้ล่วงเลย
ไหนอ่ะ
อยู่ข้างบน
มันตายแล้ว
โอ้ขอบคุณมากช่วยได้เยอะเลย เอาละ sniper sniper
อุ้ยมันอยู่แต่ในบ้านน่ะ
โอ้ย
โกง
ไอ้ประจัวแมว กูยิงไม่เดิน SC หัวใจสำคัญนะฮะเวลายิงเนี่ยอย่าคลิกเร็วเกินไปนะถ้าคลิกเร็วเกินไปเนี่ยกระสุนมันจะถีบขึ้นเยอะนะแต่ว่าถ้าคลิกพอดีพอดีเนี่ยกระสุนก็จะเกาะกันเป็นก้อนแบบนี้นะฮะ เนี่ยถ้าคลิกเร็วเกินไปจะเป็นอย่างนี้ฮะเห็นไหมเห็นไหมเห็นไหม มันถีบขึ้นมาอย่างนี้ฮะ พยายามรักษาจังหวะความเร็วในการยิงให้สมานกันนะฮะ ถ้าคิดว่าปืนมันลั่นเร็วเกินไปดีดสูงเกินไปนะฮะให้ยกนิ้วนะฮะคือแล้วยิงใหม่คุมปืนใหม่ ไม่สายเกินไป ดีกว่ายิงค้างแล้วกระสุนมัน ดึงขึ้นมาได้เสียมาก ตายหาแล้วกูเกือบตาย เอ้ากูนึกว่านอนอยู่ไอ้เหี้ยนึกว่า Battlefield อ๋อมีปุ่มนอนด้วยไม่มีนะฮะกูก็นึกว่ามันนอนอยู่ เฮ้ยเพื่อนใครเปลี่ยนแม็กแถวนี้อ๋ออยู่ข้างล่างนี่หว่า โอเคฮะอยู่ข้างล่างอ่ะจะโอ้โห จบพอดี ไปเอาใหม่เนี่ย ไอ้หมายยังเนี่ย ไอ้ อิโด อิโดไหมยัง นี่มีห้องนี้ห้องนี้มา อิโดไอ้ปิดไมค์ทำไมเนี่ย โป๊กโป๊กดิมีโป๊ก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 นี่แน่ นี่แน่ นี่แน่อยู่ปะวะไม่อยู่ไง มา อุ้ยกดแล้วกูเด้งเลยเนี่ย เฮ้ยฝั่งนู้นกดหน่อยสิโว้ยคนเต็มกดเลยไป ไอโด จะเล่นไหมเนี่ย
เล่นเล่นห้องเลย
ปิดไมค์ทำอะไรแอบทำอะไรที่ไม่ควรเปิดเสียงหรือเปล่าอีอาร์อีอาร์อยู่คนเดียวไปไหนเฮ้ย ไอ้จ๋า อ้าวชิบหายโอ้เดี๋ยวอยู่ข้างบนเหรอ ไปไงวะเนี่ยอ้าวชิบเพลง โอ้กูโดนล่างยิง โอ้เดี๋ยว โอ้โหเยอะไปหมดเลย มา ปรับใหม่ปรับใหม่ มึงจะหนีกูไปไหนไอ้ตูดมึงจะหนีไอ้ ดักก้อนแชร์ไอ้ดักก้อนแชร์สองบ้างสองบ้างมึงชักจะทำร้ายกูเยอะเกินไปแล้วมึง
สองบ้าง
ไอ้กุนเชียง ไปไหนแล้ววะ เออ ดีมีเก็บล่างหมดไหมหมดไหมเอาให้หมดให้หมด โอ้อาม่าไม่ตาย
อุ้ย
ซูมยิงต้องระวังนะฮะยิงเร็วๆนี่ปืนเสียศูนย์เลยนะฮะ ได้แล้ว sniper ก็ใส่กูเอาละไม่เป็นไรเราไปบุกกันเลยดีกว่านะฮะ ทำให้ลูกเกมได้เปรียบก็คือปาควันขึ้นมา โอ้โหไม่ตาย ทั้งที่เอฟเฟกต์ขึ้นขนาดนั้นแต่ศัตรูกลับไม่ตาย ปาระเบิดติดอีก ระเบิดปาไปมุมนี้รับรองแมสเชอร์คิวบรึม โอ้โหฟรีไฟมาเชียร์โอ้โหยังอุตส่าห์กดโดนอีก
มีคนบุกบ้าน
เดี๋ยวมันจะลงมาทางกูแล้วมันจะมากูเดมี่ทางนั้นเพียบเลยข้างหน้าเพียบเลย
โอ้ ตัวอ้วนมีบาเลตด้วย
จิมมี่กูช่วยแล้วเย้ ไอ้เฮียโดนฟันไนลัด ลงมาข้างล่างดีกว่าหากินข้างล่างเอ้า โดนปืนเคทูลัด ไม่ไหวแล้วนะ
อ้วนมันรอแบบใจจดใจจ่อมาก ว้าว
ทำไมรู้สึกว่ากูเดินหาใครไม่เจอเลย เฮ้ยข้างล่างปาระเบิดขึ้นมาไม่ใช่ของเพื่อนนะฮะเป็นของศัตรูนี้เองเรียบร้อย อุ้ยมาไงเนี่ยไอชิบโหงโอ้โหก็ว่าอยู่เสียงเปลี่ยนลูกปืนโอ้ซอมบี้เฟรเยอร์ก็มาเขาด้วยว่างานนี้
โอ้
ยังไงให้จังหวะนี้ reload mag ตายแป๊บ ลังพึก ขอทีมดันหน่อยได้ไหม ทีมกูนี่ไม่ดันเลยครับคุณผู้ชม กดไปหนึ่งตัวจังหวะนี้ตัวล่างกดอีกหนึ่งตัวแถมให้และปาระเบิดจากนั้นก็หนีหายไปในกลีบเมฆอุ้ย
เขาบอกว่าหนึ่งเงินโปรเขาบอกฝั่งเราโปรจริงเหรอ
ไหนอะตัวไหนวะ
หนึ่งที่หนึ่งอะ
มีความเป็นไปได้ มีความเป็นไปได้ต้องจับผิด โอ้ยโวรถไอ้
เออโปรมีดอะไรมั้ง
โปรมี่ด้วย เห็นแล้วเห็นแล้ว โอ้โหเข้ามายิงไม่เกรงใจบ้านกูเลย อุ้ยล่างก็เยอะแท้ ปาติดอีกกู โหบาเลตบาเลตอยู่บนโอ้โหเป็ดบาเลตฆ่าไปแดก
ว้าย แบบวันนี้เราเจอโปรสองคนเลยโอ้ ดูมันยิงหัวดิ
มันรูดมันเลยทีมกูคุณภาพไอ้สัส ทีมคุณภาพ
คุณภาพ50ทู
อัดแน่นไปด้วยคุณภาพโอ้ยเดี๋ยวกูเกาหัวอยู่ไอ้สัส โอ้โหคุณภาพแน่นไหมฮะคุณผู้ชม มันยิงเกลี้ยงทีมเลย โอ้โห
โอ้แม่งแย่งกูหมดเลย
โอ้โห
ดูมันทำด
โอ้ย
ิ
โอ้ยยึดเปียดยึดเปียด
เหี้ยเปียก
คุณภาพอัดแน่นนะฮะ นะฮะ
แย่ ได้ระเบิด
อุ้ยเพื่อนจะไม่เห็นจะไม่เห็นจะไม่เห็น ไอ้ดอกมึงไม่เล่นเหรอฮะ ไอ้ปิดเสียงอย่างเดียวเลยเฮ้ย โอ้ยตรงไหนอีโก้
ห้องอะไรเซิร์ฟอะไรบอกมาดิ
เซิร์ฟ16ห้อง20ตามมาดิอีดอก เอาเว้ยปาระเบิดหนีแล้วโอ้โหแล้วมึงก็ตามเข้ามาเอากูโอ้โหหมวกหลุดกูสาเหลือกระสุนไว้นิดนึงเพื่อเอาไว้เมื่อกี้มึงหมวกหลุดอีก โอ้ตาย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 
ว้าว อุ้ย
อ้อ โอ้ย ทีมกูก็เฝ้าบ้านไอ้ปลาหมึกก็รอมองกำแพงรอจังหวะนะฮะ โอ้รักตายห่าเลยโอ้โหมันโฉบแตกโฉบแตก โอ้โห ระดับไหน
คุณภาพคุณภาพ
คุณภาพจริงๆระเบิดลูกนี้ก็คงไม่รอดกูตายแป๊บ โอ้ยตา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 ย เต็มไปหมดเลย
โอ้
บนหัวกูนี่ไงเจอแล้วได้ยินเสียงเปลี่ยนมีดอยู่ เอาเว้ย ค่อยๆเป็นค่อยๆไปเว้ยอ่ะปาระเบิดหนี เออ เฮ้ยอัดตัวไปเลย
ดูไอ้หมึกทำตัว
ไอ้หมึกมีครบไอ้สัตว์คุณภาพคับแก้วโอ้โห ปลาหมึก โหดโหดโหดมันเกิดมาเพื่อ game นี้เลย นะฮะก็เดี๋ยวไปลุยต่อในรอบหน้า ลบข้อความ อะไรก็ไม่รู้ หายสักด่าน
เจอปืนดีกว่า
หาเซิร์ฟหาด่านสิ เอาล่ะเดี๋ยวเราขอเช็คฉายาหน่อยสิ ก็ใส่ถูกนะฮะ mission 2016โอ้ได้ OA คริสต์มาสปี 2015 ตั้ง 5 วัน โอ้โห
ตามมาตามมา
เซิร์ฟอะไร
เทอม17
17ไอ้ได้ไหมเนี่ย ปิดเสียงไมค์ทำไมเนี่ยเฮ้ยฮัลโหล ไอโด
ไททันแม่งไป
ไอ้แล้วปิดเสียงไมค์ทำไม
คุยกับฉายไง
คุยกับใครนะ
ก็ฉายอ่ะมันไปเล่น เดี๋ยวมันก็แบบคือแบบมันเดี๋ยวมันก็ไปทำงาน การธุรกิจการ เดี๋ยวค่อยคุยตอนไม่อัดคลิปดีกว่า
เออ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  โอ้ย เฮ้ย เอ้ยรอบนี้ไม่เจอปลาหมึกแล้วใช่ไหม
ไม่มีไม่มีย้ายเซิร์ฟหนีละ
ไม่มีปลาหมึกนะ
โอ้ยเสียงระเบิดหรือเสียงป๊อปป๊อปวะ
เอ้ยได้สองตัว
เขาเริ่มแยกออกเว้ยดิมี่
อะไรนะ
แยกออก
แยกออกอะไรมันใช้เสียงเดียวกัน
เขาบอกว่าเริ่มแยกออกถ้าเสียงมันจะจุ้มจุ้มมากมันพูดไม่ถูกอ่ะ
มันก็เสียงเดียวกันน่ะ
มันจะตุ้มตุ้ม ไปไม่เข้าใจใช่เลย
โอ้ยกูยิงกำแพงทำไมเนี่ยบ้าเลย ยิงกำแพงเป็นเรื่องเป็นราวเลยแบบโอ้โห ยิงกำแพงเพื่ออะไรทำเพื่อใคร
โดดมาแล้ว
เฮ้ยอย่าเล็งรอจังหวะนี้ฟึบฟึบ มาจริงด้วยจังหวะนี้ยังไงยังไง โอ้โหและยิงไม่โดนเลยนะฮะ เอาละวางระเบิดไปเรื่อย มองไม่เห็นใช้ใจมองฮะโอ้โห โอ้โห เอ้ยโอ้โหมีได้สองตัวแล้ว
โอ้ย
นี่ เฮ้ย เราไม่เลยเป็นเตะประตู
อุ้ย
กลับทางเดิมเหรอกลับมามอบเร็ว
โดดลงมาตัวนึง
ๆล่วง โอ้ยอ๋อ ล่างขวาตัวหนึ่ง เอ้ย
อาร์ตว่ะ
โอ้โหตาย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 ยิงรอก่อนยิงรอก่อนเปลี่ยนแม็กนั่งแอบมุมครับจังหวะนี้ยังไงปึ๊บปึ๊บปึ๊บไม่มีโอเคไปนะครับเปลี่ยนที่ โอ้โดนลัดใครวะ ดิมี่หรือโจ๊กเกอร์วะ โอ้ยออกกลางงวดนี้กลางตรงๆ เอาละ เล็งไม่มีปาระเบิดไปต่อ โอ้ยมันควรจะได้รับผลกระทบของระเบิดไปเต็มๆเอาละดักรอมุมนี้เล็ง โอ้โหตัวกระพริบมาเลยชิบหายแล้วกู สองหลา สองหลา ขว้างระเบิดแล้ว Fire in the hole ยังไงยังไงเอาบอกไฟบอกโอ้โหจังหวะนี้ล่วงไปหนึ่ง อีก10ตัว game จะจบลงนะฮะ เอาละเอาขอระเบิดมุมนี้แล้วกัน โอ้โหระเบิดกูสวยงามเหลือเกิน ก้มหลบไม่ทันเอาใช้ใจมองเลยจังหวะนี้โอ้โหไม่รู้จะยิงใครได้อีกหนึ่งตัว ไม่ไปมือเปล่าสโมฮะกด4มาสโมกลงต่อโอ้ข้างบน
เอ้ ย แม่มีคนขวางทาง ใครขวางวะโอย หนึ่งอะเบอร์
ไปโอเคก็สำหรับคลิป video นี้ก็นะรีวิวให้ทุกท่านได้ดูกันเพียงเท่านี้สำหรับคลิปSC 2010 ในซีรีส์คริสต์มาสก็อย่าลืมไปเปิดกันได้ไปลุ้นกันได้นะฮะคิวต่อไปก็คงจะเป็นคริสเซเบอร์วีนะฮะแล้วเจอกันคลิปหน้าสำหรับคลิปนี้ลาไว้เพียงเท่านี้ บาย